ฝรั่งทำอะไรมืดๆ
ไปเก็บปู
<laughs> น้องเขยฝรั่งพามาจับปู
จับนี่ปูไปเฮีย
พามาจับปูจ้ะ พ่อปู่ก็มานำเลยจ้ะ พ่อปู่ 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 ป้าป้า <laughs> ย่างไปทางไหนละจ้ะ
มากับพ่อด้วยกัน
มากับพ่อปู่จ้ะ แล้วน้องเขยฝรั่งจ้ะ เดี๋ยวไปจับปูกันจ้ะ มืดละจ้ะ 3 ทุ่มครึ่งละจ้ะ 3 ทุ่มครึ่งแต่อากาศดีแล้วจ้ะ น้องได้จ้ะ แนมเห็นอยู่นะจ้ะ 3 ทุ่มครึ่งยังแนมเห็นบ่จ้ะ <laughs> แนมบ่ค่อยเห็นจ้ะ มันมืดๆ กล้องบ่โฟกัสหรอ มันมืดจ้ะ มันมืด มันมืด มืดมืด จับปูจ้ะ จับปู จับปู <laughs> บ่ได้ซ้ำ
Να κάνει, φέρ' το φακό εδώ πέρα. Φέρ' το φακό να δω. Φέρ' το φακό. Φέρ' το φακό, φέρ' το
ฝรั่งจะเอาไก่ไปล่อ ปูม้าจ้ะ ปูม้า ปูม้าจ้ะ โอ้ ระวังตกเด้อ น้องเขยฝรั่งเฮ็ดจ้ะ มันลงข้างล่างหินแล้วไม่ได้ เอาไก่ไปล่อ ฝรั่งเอาไก่ไปล่อ
Έβγαινε στα βατράχια.
<laughs> ไม่ได้ป๊าป๊า ต้องเอาไก่ไปล่อ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้ เต่าน้อยจ้ะ
Να το βάλουμε
ให้ดูดิ
στο ψυγείο να μην μας φύγει. Πότε τα βάλουμε, Κώστα;
นี่จ้ะ แต่มันตัวน้อยจ้ะ แต่ก็โอเคอยู่เลยจ้ะ มาตัวใหญ่จ้ะ เดี๋ยวจะหาตัวใหญ่กันจ้ะ
หาตัวใหญ่
นั่นน่ะ เห็นไหม เห็นไหม นั่นน่ะ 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 ฝรั่ง <laughs> บ่ได้
ไม่ได้
ฝรั่ง
นี่มี
จับปู จับปูจ้ะ น้องเขยจับปู <laughs> จับยาก
มีหินข้างใน
หินหลายจ้ะ มันอยู่ในซอกหิน ยุงก็หลายหลายจ้ะ ได้บ่น้อ ลุ้นกัน
ก็ทำไฟถึงกับปัญญา
ปูหลายหลายจ้ะ แต่บ่ได้ จับมันบ่ได้จ้ะ เพราะมีแนวจับดีๆจ้ะ เอาไก่มาล่อมันก็บ่กินจ้ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วจ้ะ ได้แล้ว
โอ้ ใหญ่ด้วย สวัสดีครับทุกคน ฝรั่งเปิดตา 6 โมงเช้า อยู่ที่บัลคอน ทำวิว สวยสวย นี่จะเอ ปูที่เราจับเมื่อวานตอนกลางคืน
ปูไปจับมาเมื่อวาน
สนุกสนุก
ปูไปจับเมื่อวานยามมื้อคืนนะจ๊ะ ปูหลายหลายจ้ะ สนุกแต่ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอบ่ค่อยได้จ้ะ มันมืดจ้ะ นี่จ้ะ
ไป 5 ทุ่มจับปลาปู
<laughs> สนุกสนุกนะเมื่อคืน
สนุกสนุก
ในแวนทำความสะอาดจ้ะ
นี่ทุกคน คนไทยทำสะอาดปู ทำสะอาด รู้ทำอะไรกับข้าวมารู้
<laughs> รู้ทำอะไรกับข้าวอะ
ไม่มี ไม่มีทุกอย่างสักอย่าง
อะไรป๊าป๊า
ฮะ
อะไร
นี่ใหญ่ขนาดนี้อะคนไทย
ตัวผู้
อ๋อ
อันนี้ปูตัวผู้แล้วเนี่ย
ดีฮะ
ไม่มีตัวเมียเลยเหรอ แต่ตัวผู้
<laughs> อีหยังเนี่ย
มีแต่ปูตัวผู้
ตัวผู้ ตัวผู้ อย่าว่า
ปูผู้ชายอะ
อาโซ
ฝรั่ง
มีแต่ปูผู้ชายเดียว
ไก่ทะเล ปูอันสิไปว่ายน้ำ ปูสิไปว่ายน้ำ อากาศครึ้มๆ คือฝนสิตกว่าซั่นว่า ถ้าสิไปบ่ไปว่าซั่น
สนุกสนุกตอนกลางคืนนะคนไทย
สนุกสิ จับปูเมื่อคืน โอ้ นี่ตัวเมีย
อ่าฮะ ตัวเมีย เห็นแล้วเหรอ
อันนี้ผู้หญิง ผู้หญิง
<laughs> คนไทย
ทำสะอาดดี
ๆ ทำสะอาด ทำสะอาด แล้วก็เข้าทีหลัง เล็กๆ ทำแข่ง
เอาไปดองน้ำปลาเนาะจ้ะ ดองน้ำปลาไว้ตำส้มตำเนาะ
อย่าว่าคนไทย คนไทย
Αν το χέρι το νερό αυτό, ρε.
เมียที่อะไรทำกับข้าว
ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้
ล้างก่อน
ล้างก่อน โอ้ เล็กๆ กันเนี้ย
อันนี้ก็จะเอาไปทำดองน้ำปลาไว้ตำส้มตำ
นี่
ไล่เนี่ย เล็กๆ ป๊าป๊าเนี่ย พ่อปูยืนเบิ่งให้ความสะอาดปู
ทุกคน คนไทยทำเสร็จแล้ว
ต้มปูจ้ะ ต้มปูแล้วจะแกะเอาเนื้อจ้ะ แกะเอาเนื้อไปเฮ็ดซอสจ้ะ
มากินด้วยกันทุกคน มีเยอะ
<laughs> ปูไปจับมาเมื่อคืนน่ะจ้ะ
ๆ เสร็จแล้ว
สนุกสนุก
ทุกคน คนไทยนั่งแกะปู พอดูมองอันเดียว
นี่จ้ะเนื้อปู เนื้อปูซอสปูของประเทศกรีกอะจ้ะ เฮ็ดให้เพิ่นสองคนกินกับขนมปัง
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บฝรั่ง <laughs> แซ่บแซ่บ ให้เพิ่นกินข้าวจ้า ถ่ายแค่นี้แหละจ้า
Super.
ซูเปอร์ ตกกลางคืนจ้ะ พากันไปย่าง พาพ่อปู่กับฝรั่งกับน้องเขยฝรั่งมากินข้าวจ้ะ ยังบ่แลงเลยจ้ะนี่ กี่ทุ่มแล้วฝรั่ง
3 ทุ่ม
3 ทุ่มแล้วเหรอ พากันมากินข้าวจ้ะ ย่างเบิ่งก็ไปนั่งร้านใดบ่รู้เลยจ้ะ ย่างไปเรื่อยจ้ะ สวยมากเลย ป๊าป๊าฮัลโหลหน่อย
ฮัลโหล ฮัลโหล
<laughs> ไป เดินไปทางไหน ไปร้านไหน
เดิน เดินตรงดูนู่น
คนก็เริ่มมาหลายอ่ะจ้ะ คนออกมาหากินข้าวกันนะจ้ะ อิหยัง
นี่มันมีเก้าอี้ ก็คิดคิดคิด
ไม่มีเก้าอี้นั่งกันตรงเนี้ย เก้าอี้อยู่นู่น โอ้ย ยุงมา มียุง
คนไทยทำทะเลสวยสวย
แล้วคนไทยทำทะเลสวยๆ สั่น ไปเดินไปนู่น พ่อเดินไปนู่นแล้ว
ให้เขาเดิน ให้เขาเดิน เขาเดินช้า
ๆ เขาเดินช้าๆ เขาสั่นให้เขาเดินนะสั่นวะ ถ้าบ่รู้ว่านั่งร้านใดอาจารย์ กำลังโซเหล่อยู่ว่าสินั่งร้านใดดีเฮาว่าซั่น ป๊าป๊านั่งเก้าอี้พักก่อน ปวดขา ให้พ่อนั่งเก้าอี้ก่อนแล้วไปดูก่อนว่าได้ร้านไหน ดอกไม้งามจ้ะ ขายดอกไม้ ตัดสินใจได้แล้วจ้ะ ผมไปเลือกโต๊ะกันล่ะ เดี๋ยวแหวนติดตามไป แหวนถ่ายดอกไม้ก่อน ดอกไม้มันงามไหมจ้ะ โอ้ สวยมากเลย ฝรั่งไปนั่งละเพิ่น ฝรั่งเอิ้นล่ะ <laughs> นี่อย่าพาพ่อปู่มากินข้าวจ้ะ นี่นะกินกัน โอ้ ป๊าป๊า <laughs> พากันมากินข้าวจ้ะ มาจ้ะ กินข้าวนำกันจ้ะ มึงจ้ะ อาหารกรีก อาหารกรีกจ้ะ
ซูลากี
ซูลากีว่าซั่นซื่อ ฝรั่งกินอะไร
Gyros.
ยูโรส ฝรั่งกินยูโรส แต่อันนี้กินอะไรนะ
Souvlaki.
สุลากิอันนู้น
อันนี้เป็นไม่รู้อันนี้เป็น souvlaki.
Μπύρα. Σουβλάκι, τζατζίκι.
สุลากิเกปกกิ
Τζατζίκι, σουβλάκι.
โอเค โอเค ทุกคนกินแซ่บๆ Good appetite จ้า แซ่บไหม แซ่บไหมกันเลยนะ
Ωραίο, καλό είναι.
เออ อร่อยว่าสันว่า กินข้าวอิ่มและจ้าพักกันย่างย่างนิดหน่อยจ้ะกินข้าวอิ่มแล้วพักกันย่างนิดหน่อย
อิ่มแล้ว
อิ่มไหมฝรั่ง
อิ่มแล้ว
อิ่มปะ
พุงแตก
พุงแตกอีกแล้ว <laughs> ฝรั่งกินหลายก็มูจ้ะ <laughs> ไปไปไปย่างเล่นพักกันย่างเล่นจ้ะขนาด3-4 ทุ่มมาจากคนยังเต็มอยู่จ้ะคนนั่งเต็มร้านอาหารเต็มบาร์เต็มทุกอย่างเลยจ้ะ
นู่นข้างในเต็มคน
ข้างในคนยิ่งเยอะเนาะคนหลายจ้ะขนาด4 ทุ่มเหรอ3 ทุ่มเกือบ4 ทุ่มแล้วจ้ะกินข้าวอิ่มแล้วก็เลยพาพ่อปูย่างนิดหน่อยพ่อปูว่าย่างนิดหน่อยก่อนจังเมื่อบ้านนอนมาสั่นว่าจ้ะนี่จ้ะร้านอาหารร้านอาหารที่ฝรั่งเว้าดูๆไหมจ้ะที่ฝรั่งบอกว่าร้านอาหารขี้หมาไหมจ้ะนี่แหละร้านอาหารเนี่ยจ้ะ <laughs> ฝรั่งยืนหัวลอยหุ่นจ้ะร้านอาหารขี้หมาว่าสั่นโอ้ภาษาอังกฤษก็ได้เนาะมันตะขำเนาะ <laughs> ฝรั่งยืนขำอยู่หุ่นจ้ะไปไปไปโอ้พ่ออยู่ไหนแล้วพ่อ พ่อเดินเร็วขนาดนี้ฝรั่งเดินช้า
อิ่มแล้วอิ่มแล้วฝรั่ง
ฝรั่งอิ่มแล้วเดินช้าไปเร็วๆนู่นพ่ออยู่ข้างหน้านู่นเดินเร็วๆคนก็หลายจ้ะ
เต็มทั่ว
เที่ยวยามคืนเนาะป่านเมืองไทยบ้านเฮาแล้วจ้ะเนาะมีคลับมีบาร์ตะมวน
อะไรนี่
มีชูชิน้ำเราอิ่มแล้ววันหลังค่อยมากินไป ไปเดินให้ทันพ่อนู่นอยู่ใกล้ๆนู่นรีบเดินพักกันย่างกลับบ้านพักอะจ้ะกินอิ่มแล้วก็ย่างเล่นนิดหน่อยจ้ะตอนเด็กก็ย่างกลับบ้านพักจ้ะ4 ทุ่มหมองขายของยังเปิดอยู่ด้วยจ้ะ
กลับมาแล้ว
ก็ไปแล้วไปนอนแล้วสันวะ
เป็นเที่ยงแล้ว
4 ทุ่มครึ่ง
แล้ว
4 ทุ่มครึ่งฝรั่งยังไม่เที่ยงคืนโอเคเออพ่อปู่ว่ากลับบ้านนอนกลับบ้านนอนสำหรับปวดขาย่างแล้วสันวะ <laughs> เลยพาแล้วกลับบ้านจ้ะกลับบ้านนอนจ้ะ บายบายก่อน บายบาย Gute Nacht ฝรั่ง ฝรั่ง บายบาย Καληνύχτα ก่อน Καληνύχτα ก่อน
Bye bye.
Καληνύχτα.
Καληνύχτα.
นั่นละฝันดีจ้า บ๊ายบายจ้า